สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะสนจะมาชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องของแรงงานที่เข้าไปทำงานเก็บผลไม้ตามฤดูกาลที่ประเทศฟินแลนด์ โดยเกิดขึ้นจากประสบการณ์จริงกับครอบครัวของสนเองนะคะ เมื่อช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมานะคะ ช่วงเดือนกรกฎาถึงกันยายน หลานชายของสนนะคะ ได้ไปทำงานเก็บผลไม้ป่าที่ประเทศฟินแลนด์ ณ ตอนนั้นสนก็เคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องการเอารัดเอาเปรียบของนายจ้าง กับคนงานที่ไปทำงานเก็บผลไม้ที่ ประเทศฟินแลนด์แล้วก็สวีเดน ตอนนั้นข่าวโดนหลอกไปเป็น call center กำลังดังนะคะ สนก็ กลัวว่าหรือเขาจะหลอกไปเป็น call center หรือเปล่า หรือถ้าไปได้จริงมันจะได้เงินกลับมาตามที่เราคิดไว้หรือเปล่า เพราะว่าสนเคยได้ยินข่าวพวกนี้มาเยอะนะคะ ว่าผู้ที่ไปทำงานใช้แรงงานที่โน่นโดนเอาเปรียบนะคะ แต่หลานเขาก็บอกว่าเขารู้จักกับคนที่เคยไปทำงานมา 2-3 ปีแล้ว แล้วเขาก็ได้เงินกลับมา ดังนั้นไม่น่าจะเป็นการหลอกลวงหรือว่าต้มตุ๋นเขาบอกว่าเขาอยากจะไปเปลี่ยนประสบการณ์ใหม่ๆ ไปอยู่ต่างบ้านต่างเมือง แล้วก็ลองไปทำงานที่โน่นดู เผื่อจะได้เงินกลับมาเป็นกอบเป็นกำเหมือนใครบางคนที่เขาไปทำแล้วเขาได้เงินแสนกลับมานะคะ เขาก็มีความหวังแบบนั้น ส่วนก็เลยไม่พูดต่อ แต่ก็คอยดูอยู่ห่างๆ คอยถามเรื่อยๆนะคะว่าเรื่องไปถึงไหนแล้ว นายหน้าที่อยู่ที่เมืองไทย ที่อยู่บริษัทที่หลานจะไปทำด้วยนะคะ เขาก็เก็บค่าเดินทางไปกลับ ค่าทำเอกสาร ค่าทำวีซ่า ทำพาสปอร์ตต่างๆ อยู่ที่ 68,000 บาทนะคะ แล้วก็เขาก็จะให้ซื้ออุปกรณ์ในการเก็บบลูเบอร์รี่นะคะ เป็นตัวตักเหมือนคลาดอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นแบบไหน แต่ว่าเห็นที่หลานลงให้ดูใน Facebook นะคะ มันจะเป็นเหมือนคลาดนะคะ ตักตักตักอันนี้ใส่กวาดกวาดกวาดใส่ในถังใหญ่ๆสีดำนะคะ อันนั้นเขาก็ให้จ่ายประมาณ1,000 กว่าบาท ส่วนไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ แต่ว่าอยู่ที่ประมาณ1,000 กว่าบาท ตอนนั้นหลานชายเข้าไปกับแฟนของเขา2คนนะคะ ดังนั้นเขาก็เสียค่าใช้จ่ายทั้งหมดเป็นจำนวนเงิน 136,000 บาทนะคะ ช่วงที่หลานไปทำงานที่โน่นนะคะ สนก็ไปอยู่กับแฟนที่ประเทศสวีเดนเหมือนกันนะคะ ช่วงฤดูร้อนที่นั่นก็ส่งข้อความหาหลานตลอดว่าเป็นยังไงบ้าง อยู่ยังไง กินยังไงบ้าง หลานก็บอกว่าเขาอยู่ที่ห้องห้องนึงอยู่กันประมาณ6คนนะคะ เขาก็ได้อยู่กับ แฟนของเขา แล้วก็เพื่อนอีก4คน ส่วนอาหารก็มีพ่อครัวแม่ครัวทำให้ทุกวันนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมนูไก่ สนเข้าใจว่า ไก่ที่นู่นมันจะราคาถูกนะคะ บริษัทเขาก็น่าจะ save cost ของเขาก็เลยซื้อส่วนใหญ่ก็เป็นเมนูไก่ สนก็เลยถามเขาว่าทำงานวันละกี่ชั่วโมง เขาก็บอกว่าประมาณวันละ 10ถึง12 ชั่วโมง ตั้งแต่เช้าจนมืดนะคะ ประมาณ 2ถึง3ทุ่มถึงจะได้กลับมาที่พัก แล้วสนก็ถามเขาว่าได้เงินเดือนหรือยัง ได้เงินเดือนยังไงบ้าง เขาก็บอกว่ายังไม่รู้เลยนะว่าได้เท่าไหร่ เพราะว่าเขาจะจ่ายให้ทีเดียวเลยตอนกลับบ้านนะคะ สนก็งงๆอยู่เหมือนกันว่า เอ๊ะ มันทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ ปกติแล้วเราก็จะได้เงินเดือนเป็นเดือนต่อเดือนใช่ไหมคะ แต่อันนี้มันดูแปลกๆ สนก็คิดอยู่ว่าเออมันแปลกๆนะอะไรเงี้ย หรือว่า แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรเพราะว่า มันอาจจะเป็นทุกบริษัทอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะคะ สนก็เลยไม่ได้พูดอะไร หลานบอกว่าเขาจะหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดทีเดียว แล้วก็ให้เราทีเดียวเลยก่อนกลับบ้าน พอถึงวันที่หลานจะกลับบ้านนะคะ สนก็ส่งข้อความไปถามเขา ว่าเป็นยังไงบ้าง จะกลับวันไหน แล้วก็ได้เงินแล้วหรือยัง ได้เงินกลับบ้านเท่าไหร่ หลานก็พูดเสียงอ่อยๆนะคะว่าได้ไม่เยอะหรอกนะ ได้เกินจากที่จ่ายไปไม่กี่บาทเอง เสียงเขาก็อ่อยๆเหมือนผิดหวังนะคะ สนก็รู้สึกสงสารแล้วก็แบบโมโห คิดแล้วเชียวว่ามันต้องเป็นแบบนี้ แล้วก็โมโหบริษัทที่พาเขาไปทำงานนะคะ ว่าทำไมเขาแบบเอาเปรียบคนขนาดนี้แล้วก็ ใช้แรงงานคนแบบนี้ แต่ว่าได้เงินเดือนไม่สมกับที่เราทำงานนะคะ วันที่สนคุยกับหลานเป็นวันเดียวกับที่สนกำลังจะเดินทางกลับประเทศไทยนะคะ หลังจากคุยกับหลานแล้วแล้วก็ขึ้นเครื่องบินสนเลิกคิดเรื่องนี้ไม่ได้เลยแล้วรู้สึกสงสารหลานมากเข้าไปด้วยความหวัง ที่จะได้เงินแสนกลับมาให้แม่ แต่มันไม่เป็นไปตามที่เขาคาดไว้สนก็รู้สึกสงสารหลานมากๆเลย แล้วก็ คิดมาตลอดทางบนเครื่องบินว่าทำไมคนเรามันถึงทำ กันได้ขนาดนี้ทำไมต้องใช้แรงงานกันขนาดนี้ แล้วก็เอาเปรียบกันขนาดนี้ รู้สึกโมโหมาก แล้วก็คิดอยู่ในหัวว่า สนจะต้องทำคลิปนี้ออกมาเพื่อเตือนคนอื่นไม่ให้หลงตกเป็นเหยื่อนะคะ อันนี้สนไม่ได้ตัดสินนะคะว่าทุกบริษัทจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ได้ยินมามันจะเป็นลักษณะแบบนี้ บางบริษัทหรือบางคนเขาก็อาจจะกลับมาพร้อมกับเงินแสนได้เงินแสนกลับมาก็ได้ แต่ว่าเท่าที่สนได้ยินมา แล้วก็อันนี้เป็นประสบการณ์จาก ครอบครัวของสนจริงๆ สนอยากมาเล่าสู่กันฟังนะคะว่าก่อนที่เราจะไปทำงานที่นั่นต้องเสียเงินเกือบแสนไปเพื่อทำงานใช้แรงงานที่นั่น แล้วก็ได้ค่าจ้างกลับมาไม่สมกับที่เราตั้งใจไว้ ไม่สมกับที่เราหวังไว้ มันจะทำให้เรารู้สึกเฟลแค่ไหนทำให้เรารู้สึกผิดหวังแค่ไหนนะคะ หลังจากกลับมาที่ไทยนะคะสนก็ได้มีโอกาสได้นั่งคุยกับหลานกับแฟนของเขานะคะว่าที่นู่นเป็นยังไงบ้างเขาก็บอกว่า ทำงานหลายชั่วโมงทำงานหนัก ตอนแรกนึกว่าจะไปเก็บบลูเบอร์รี่อย่างเดียว แต่จริงๆเขาให้ไปเก็บสตรอเบอรี่แล้วก็เก็บลูกอะไรอีกอย่างหนึ่งที่เก็บบนน้ำนะคะ เก็บยากๆหน่อย สนก็จำไม่ได้ว่าเป็นลูกอะไร ซึ่งก่อนไปเขาไม่ได้บอกว่าจะต้องไปเก็บอย่างอื่นด้วย เขาแค่บอกว่าจะไปเก็บ บลูเบอร์รี่นะคะ แล้วสนก็ถามเขาว่าสรุปได้เงินกลับมาเท่าไหร่2คน เขาก็บอกว่า 2 คนได้เงินกลับมา 180,000 กว่าบาทนะคะ ซึ่งอันนี้ยังไม่ได้หักค่าใช้จ่ายก่อนไปที่ 2 คนเขาจ่ายกันอยู่ที่ 136,000 บาทนะคะ สรุปแล้วเขา2คนไปทำงาน 3 เดือน ได้เงินกลับมาแบบเป็นกำไรนะคะ อยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่าบาท เกือบ 40,000 เท่านั้นเองนะคะ ซึ่ง ไม่คุ้มเลยกับแรงงานที่เราใช้ไปแล้วก็เวลาที่เราทำงาน เราทำงานที่ไทยเรายังได้เยอะกว่านั้นนะคะ แล้วหลานก็เล่าให้ฟังอีกว่ามีคนบางคนเขาได้เงินกลับมาแค่ 91 บาท อันนี้มันน่าแบบน่าสงสารจริงๆแล้วสนรู้สึกสงสารมากๆว่าทำไมคนเรามันทำกันได้แบบนี้ คือเขายืมเงินไป 68,000 เพื่อที่จะเป็นค่าเครื่องบินค่าเอกสารในการไปทำงานในการที่จะได้ไปทำงานที่นู่นนะคะ แต่กลับมาได้เงินแค่ 91 บาท มันค้ามนุษย์สนคิดว่ามันเป็นการค้ามนุษย์อย่างหนึ่งนะคะ แบบมันไม่ยุติธรรม สนยิ่งรู้สึกแบบ โมโหมากๆ แล้วก็อยากที่จะมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังกันนะคะ ว่าก่อนที่จะไปให้คิดดีๆก่อน ให้ดูดีๆก่อน แล้วก็ให้เลือกบริษัท ที่มีประวัติว่าคนไปทำงานแล้วได้เงินกลับมาจริงๆนะคะ ส่วนไม่ได้บอกว่าอย่าไปนะคะ คนบางคนเขากลับมาพร้อมกับเงินแสนก็มี หลังจากนั้นประมาณ 2-3 อาทิตย์นะคะร้านของสนก็ส่งลิงก์ข่าวของช่อง 3 มาให้สนดูนะคะ เกี่ยวกับการใช้แรงงานไทยที่ไปเก็บผลไม้ป่าในประเทศฟินแลนด์นะคะ บริษัทพี่บริษัทน้องของบริษัทที่หลานไปทำงานนะคะ โดนจับ เพราะว่ามีแรงงานไทยจำนวน 17 คนนะคะ ไปร้องเรียนกับตำรวจที่ประเทศฟินแลนด์ว่ามีการบังคับใช้แรงงานแบบไม่ยุติธรรม พวกเขาได้รับรายได้และก็สวัสดิการไม่ตรงกับที่ตกลงกันไว้ ทางตำรวจของประเทศฟินแลนด์ได้ทำการจับกุมเจ้าของบริษัทของประเทศฟินแลนด์พร้อมทั้งผู้ประสานงานจากประเทศไทยอีก 2 คนด้วย ในข้อหาค้าแรงงานมนุษย์ ผู้เสียหายบางคนแจ้งว่าเขาไม่มีเงินที่จะทำเรื่องทำเอกสารแล้วก็ค่าโดยสารที่จะไปทำงานที่โน่นนะคะ ทางบริษัทก็ให้วางเงินแค่ 5,000 ถึง 10,000 บาทก่อน หลังจากไปทำงานที่โน่นแล้วเขาถึงจะหักจากเงินที่เราทำงานให้เขานะคะ แล้วก็หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วเขาก็จะคืนเงินส่วนที่เหลือให้เรา ตอนที่คุยกันตอนแรกเขาก็พูดแบบนี้นะคะ แต่พอไปอยู่ที่โน่นจริงๆเขาก็จะหักค่า อาหารค่าที่พักค่าเดินทางค่าใช้จ่ายเหล่านี้3เดือนเป็นจำนวน60วันนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ 55,000 บาทซึ่งถ้ารวมกับ 68,000 ที่เราจ่ายไปแล้วก่อนที่เราจะเดินทางนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ 120,000 ถึง 130,000 บาทไทยแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่เราไปอยู่ที่โน่นเขาไม่ได้มีการแจกแจงนะคะว่าอยู่ประมาณที่เท่าไหร่เขาจะไม่บอกเขาจะบอกแค่ว่า วางเงินไว้ 5,000 ถึง 10,000 บาท หลังจากไปที่โน่นแล้วทำงานเขาก็จะหักอีก 40,000 บาทเพื่อคืน บริษัทแต่เขาไม่ได้แจกแจงว่า จะมีค่ากินค่าอยู่ค่าห้องพักหรือค่าอะไรเท่าไหร่นะคะดังนั้นแรงงานไทยส่วนใหญ่ก็จะไม่ทราบเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายจำนวนนี้นะคะแล้วก็จะมีบางบริษัทนะคะคิดดอกเบี้ยที่ยืมเงินไปนะคะเขาก็จะคิดดอกเบี้ยเพิ่มอีก 15% แล้วคนงานจะเหลืออะไรคะคือสนฟังแล้วมันเหมือนการเอาเปรียบกันอย่างมากๆเลยนะคะแบบพูดมาแล้วก็แบบ สงสารเนี่ยสงสารคนที่มีความหวังที่จะได้เงินแสนกลับบ้านแต่กลับมา ด้วยการเป็นหนี้แล้วก็ได้เงินติดตัวมาไม่กี่บาทประเทศสวีเดนเขาจะมีกฎหมายเกี่ยวกับการเข้าไปทำงานประเภทนี้นะจะเป็นกฎหมายการเข้าไปทำงานตามฤดูกาลแต่ประเทศฟินแลนด์ยังไม่มีกฎหมายนี้ร่วมกับไทยนะคะประเทศสวีเดนจะมีประกันรายได้อยู่ที่ 82,000 บาทแล้วก็ประเทศฟินแลนด์จะอยู่ที่ 30,240 บาทถ้าเราทำงานและได้ต่ำกว่านี้นะคะทางบริษัทที่จ้างเราเข้าไปนะคะต้องจ่ายเงินจำนวนนี้ให้เราต่อเดือนนะคะ อันนี้คือเป็นกฎหมายร่วมกันแต่ว่าแรงงานไทยส่วนใหญ่ไม่รู้กฎหมายนี้สำหรับบางคน อยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมคะเขาก็จะไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับกฎหมายพวกนี้ แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าต้องไปแจ้งใครที่ไหนยังไงแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าต้องจัดการยังไงเริ่มต้นยังไงส่วนใหญ่เขาก็แค่ปล่อยให้เรื่องมันเงียบไปแล้วก็พอปีถัดไปเขาก็ไม่ไปเท่านั้นเองนะคะสำหรับคลิปนี้สนไม่ได้มาบอกว่าอย่าไปทำงานเก็บผลไม้ป่าที่สวีเดนหรือฟินแลนด์นะคะแต่ว่าอยากจะออกมาเตือนสิ่งที่ครอบครัวของสนเจอมาแล้วก็สิ่งที่สนได้ยินมาได้อ่านมาสำหรับคนงานเก่าที่เคยไปมาแล้วแล้วก็ได้เงินแสนกลับมาอันนั้นก็อาจจะมีบ้างนะคะแต่ว่าที่สนดูมามันจะมีอยู่ที่ประมาณ 10% เท่านั้นสนจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะเพื่อให้ทุกคนได้เข้าไปคลิกอ่านดูเพิ่มเติมแล้วก็เป็นการตัดสินใจเผื่อสำหรับคนที่กำลังคิดที่จะไปเก็บผลไม้ที่ต่างประเทศนะคะไว้เป็นข้อมูลเพื่อตัดสินใจว่าควรไปหรือไม่ไปดีนะคะผลไม้ป่าของประเทศสวีเดนหรือฟินแลนด์ทุกๆปีมันจะออกไม่เหมือนกันนะคะบางปีก็จะมีเยอะบางปีก็จะเยอะบางปีก็จะน้อยซึ่งการที่เราไปทำงานที่นั่นเพื่อเก็บบลูเบอรี่หรือเก็บผลไม้ป่าเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าปีที่เราไปผลไม้ในฤดูกาลนั้นในปีนั้นมันจะมีมากแค่ไหนพอที่จะให้เราเก็บได้ เยอะมากแค่ไหนนะคะ ถ้าเราโชคดีเราก็อาจจะได้ไปในปีที่มีผลผลิตเยอะ ขยันหน่อยก็เก็บได้เยอะได้เงินกลับมาเยอะ รายได้ที่เขาได้รับนะคะเขาจะคิดเป็นกิโลกรัมนะคะ อย่างบลูเบอรี่ก็จะได้กิโลกรัมละประมาณ 20-30 กว่าบาท แล้วแต่บริษัทนะคะ เท่าที่หลานเล่าให้ฟังนะคะเขาก็จะได้กิโลละประมาณ 27-30 บาทไทยนะคะ ต่อกิโล คิดดูว่าวันหนึ่งวันวันหนึ่งเขาต้องเก็บให้ได้เยอะมากแค่ไหน และถ้าไปป่าไหนที่มันออกผลไม่เยอะเราก็ วันนั้นเราก็อาจจะได้น้อยนะคะ ตอนที่สนเก็บบลูเบอรี่ขายที่ประเทศสวีเดนนะคะ ก็คือเก็บเองแล้วก็ขายเองให้คนที่รู้จัก ก็จะได้อยู่ที่กิโลละประมาณ 160 บาทไทยนะคะ ต่อกิโล ซึ่งแตกต่างกันมากกับแรงงานที่ไปทำงานที่โน่นนะคะสำหรับวันนี้สนก็มีเรื่องมาแชร์ แล้วก็มาชวนเพื่อนๆคุยเพียงเท่านี้นะคะสนหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลาย ๆ คนนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็สามารถแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นดูด้วยได้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สนด้วยนะคะ ถ้ามีเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจอีกสนก็จะมาชวนคุยแล้วก็มาเล่าให้ฟังอีกนะคะ ส่วนคลิปนี้สนขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ What are you doing, Ronja? Huh? What are you doing? Do you miss me? Do you miss Krista? What happened? What is it? Hmm? Oh, you look so sad. What is it?